แล้วนะคะ น้องโป๊ปล่ะ
ครับก็ รักออกฤทธิ์ครับเป็น <laughs> ก็เป็นละคร comedy
น้องโป๊ปน้องโป๊ป
น้อง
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 โป๊ป
โป๊ปพี่เฮ้ยน้อง
น้องโป๊ปเหรอครับ
<laughs> ก็เป็นละครแบบ
น้อง
comedy น่ารักเล่นกับน้องมิวเหมือนเดิมครับก็อย่างที่เห็นตัวอย่างไปก็
น่ารักอ่ะ
เปลี่ยน <laughs> น่ารัก
ผมชอบคู่นี้
ชอบชอบคู่เราใช่ไหมว้า
ใช่
นะ
พี่โป๊ปกับพี่มิว
ว
คนเชียร์เยอะเนาะคู่เนี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เมื่อไหร่จะจิ้นเมื่อไหร่จะเลิกจิ้นแล้วเป็นคบกันจริงๆอ่ะ
คบกับมิวจริงๆเหรอครับ
เออพี่ว่าหลายค้นคงอยาก
โอ
อยาก
เคมีได้เคมีได้กับมิวเหรอครับหมายถึงว่าดูดูเข้ากันได้เหรอหรือไง
ถ้า เขาถามว่าเคมีได้ไหมโป๊ปกับมิว
นี่ไงนี่ไงมีป้ายด้วย
มีแต่คนเชียร์เห็นไหม
อืมอืมครับ
มีแต่คนเชียร์แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ต่างเออต่างไปเลยใช่ไหมคะจากเรื่องเดิม
ก็ ต่างทั้งคู่เลยครับใช่ครับก็
เป็นยังไง character
character ก็จะเป็นเหมือนกับ โจตัวซวยก็คือแบบ เป็นเด็กวัดแล้วก็แบบก็ลุยๆหน่อยกวนตีนกวนอุ้ยกวน กวนกวน
พี่โป๊ปครับเอ่อพี่โป๊ปเอ่อเอ่อ
หลุดเลยหลุดหลุด หลุด
พูดได้พูดได้อ่ะ
กวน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 
เอ่อ
ในเรื่องเจ้าชู้หรือเปล่า
กวนกวน ไม่
อ๋อ งั้นก็เล่นยากนิดนึง
เล่นยากเอ้ย ก็
กวนกวน
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นดิครับไม่เอา
เฮ้ยคนละ อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกัน
โอเคโอ
อย่าเอา
ไม่เอา
เค
เรื่องจริงมาพูดเล่นไม่เอา
เออเออ
ก็ก็คือแบบก็ character ก็แตกต่างเลยว่างั้นมิวก็จะแบบเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแบบห้าวๆหน่อยไม่ไม่ใช่ท่านหญิงเหมือนเดิมแล้ว
อืม
ครับ
เลยครับ สนุกครับสนุกแล้วก็มีฉากแบบตลกแล้วก็น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกันแน่นอนครับ
นะก็ติดตามนะคะนี่เปิดกล้องไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ครับเปิดกล้องไปแล้วครับ
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับน้องโป๊ปนะคะน้องเจมส์จิ
ครับ
น้องเจมส์จิ